มาฟังกันนะคะ คือมีพี่ท่านนี้นะคะ เขาก็เป็นเมียฝรั่งมายาวนานนะคะ เธออยากแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเธอนะคะ เธอบอกว่าเธอแต่งงานกับสามีมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ เธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามี 20 ปีนะคะ แล้วหลังจากนั้น <coughs> พอลูกเต้าโตแล้วสามีเกษียณ ก็พากันย้ายกลับมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ซื้อบ้านอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่มีปัญหาชีวิตแรกๆไม่มีปัญหาเลย ลูกเต้าก็มาเยี่ยมทุกปีนะคะ แล้วทีนี้สามี เพื่อนของสามีนะคะ ก็เกษียณแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่พัทยานะคะ ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยอยู่ภาคอีสานนะคะ จังหวัดหนึ่ง ไม่ขอระบุนะคะ เธอบอก หลังจากนั้นก็เพื่อนก็มาซื้อคอนโดอยู่ แฟนก็ไปเยี่ยม เธอก็ไปเยี่ยมเหมือนกันนะคะ ก็ไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมอะไร ก็คือไปเที่ยวที่พัทยากันทุกปีนะคะ แล้วทีนี้สามีก็บอก เออ อยากมาซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านอยู่ที่พัทยา เพราะว่าไม่ต้องมาเสียเงินเพื่อที่จะซื้อ จะเช่าโรงแรม แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ คือหลังจากนั้นก็ตกลงนะคะ ตกลงซื้อคอนโด แล้วเธอก็เที่ยวไปเที่ยวมาแบบเนี้ยตลอดนะคะ ในที่สุดสามีก็ไปอยู่ที่พัทยาถาวร แต่ด้วยความที่เธอไม่ชอบทะเล ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายสักเท่าไหร่นะคะ เธอก็ให้สามีอยู่ที่พัทยา เธอก็มาอยู่ที่บ้านมาทำนู่นนี่นั่นของเธอไปเนาะ เพราะว่าเธอก็มีกิจการในการค้าขาย หลังจากที่ย้ายมาอยู่เมืองไทยเนาะ ก็มาทำธุรกิจของเธออยู่ที่จังหวัดทางภาคอีสานนะคะ สักเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนก็จะไป <laughs> ลิปสติกติดฟันอีกแล้ว <laughs> ขออภัยนะ มีคนทักจากคลิปที่แล้ว ลิปสติกติดฟัน เพราะแกก็ไม่ได้ดูนะ โอเค ขออภัย นะ แล้วทีนี้ถึงไหนแล้วงง <laughs> อ่ะ โอเค หลังๆมาเธอก็เริ่มจะทุก 3 เดือน ทุก 6 เดือน ถึงจะไปหาสามีทีหนึ่ง สามีก็จะมาหาเธอบ้างบางครั้งนะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็ที่รู้ๆ ฝรั่งเขาชอบรีแลกซ์ ชอบสังสรรค์ ชอบเพื่อน <coughs> ชอบไปดื่ม ชอบอะไร แต่เธอไม่ชอบดื่มไงคะ <coughs> หลังจากนั้น จับผิดสังเกตของสามีนะคะ ก็ไปสืบมาจนรู้ว่าสามีไปติดผู้หญิงบาร์นะคะ ก็พามาที่คอนโดบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถึงกับเลี้ยงดูปูเสื่อสาวบาร์คนนี้เลยนะคะ ให้เธอไปเช่าบ้านให้อยู่นะคะ พอเธอจับได้ แรกๆสามีก็ขอโทษนะคะ บอกว่าจะปรับปรุงตัวนะคะ พออยู่นานไปนานไปสามีเริ่มบอกว่าเลือกที่จะอยู่กับเด็กสาวคนนั้น เพราะว่าเขาเอาอกเอาใจเก่ง เขาดูแลฉัน เขาไม่ทอดทิ้งฉัน เขาไม่ทำให้ฉันเหงา ขออนุญาตเมียนะคะ ว่าขอมีผู้หญิงคนนี้อีกคนหนึ่ง แล้วจะไม่รบกวน เขาเรียกอะไร จะไม่ไปรบกวน จะไม่ทำให้ทางเมียหลวงเดือดร้อนนะคะ ซึ่งเธอก็บอกเธอก็แก่แล้ว ในเมื่อผัวอยากมีความสุขก็โอเค ก็จัดให้นะคะ ก็ไปแล้ว จากที่สามีเคยโอนเงินเข้าบัญชีเธอเดือนละ 40,000 นะคะ กลายเป็นว่าลดเหลือ 30,000 20,000 จนกระทั่งถึง 10,000 เธอก็เลยต้องคุยกับสามีแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น สามีก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้ท้องนะคะ ก็ต้องดูแลต้องส่งเสียเลี้ยงดูทางบ้านของผู้หญิงคนนี้นู่นนี่นั่นนะคะ เธอบอกเธอช้ำใจมาก ช้ำใจสุดๆนะคะ พอเด็กคลอดลูกออกมาหน้าไม่เหมือนฝรั่งเลยนะคะ จนเธอบอกว่าไปตรวจ DNA แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมก็ร้องห่มร้องไห้สามีแรกๆก็ไม่ยอมนะคะ แต่เธอก็ไปคุยกับเพื่อนของสามี เพื่อนก็ไปปลอบไปเหมือนไปเขาเรียกไปโน้มน้าวในที่สุดสามีก็ยอมนะคะเพื่อที่จะไปตรวจ DNA หลังจากตรวจ DNA แล้วปรากฏว่าไม่ใช่ลูกของสามีนะคะ สามีก็เสียใจมากก็เลยเลิกกับผู้หญิงคนนั้นไปนะคะแล้วก็กลับมาขอโทษขอโพยเธอ เธอก็เลยขอร้องสามีว่าให้มาอยู่ที่จังหวัดภาคอีสานมาช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็ขายคอนโดที่พัทยาหรือปล่อยให้คนเช่าดีกว่านะคะ <coughs> ในที่สุดสามีก็โอเคตกลงปล่อยให้คนเช่าก็คือให้เพื่อนๆเขานั่นแหละเช่านะคะ ต่อเดือน แล้วสามีก็ย้ายมาอยู่ที่กับเธอตรงนี้นะคะ ในความรู้สึกก็คือหวาดระแวงนะคะ ตอนนี้อยู่ด้วยความหวาดระแวงคือไม่ยอมให้สามีอยู่นอกสายตาเลยนะคะ สามีซึ่งก็พยายามปรับเนื้อปรับตัวนะคะ แต่บางครั้งก็เกิดอาการอึดอัดนะคะ คือเหมือนแก้วมันร้าวแล้วจะทำยังไงมันก็ ก็ยังคงสงสัยอยู่เพราะว่ามันเป็นบาดแผลในใจมันต้องระแวงอยู่แล้วนะคะ เธอเลยบอกว่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประสบการณ์ชีวิตสำหรับสาวๆที่พาสามีย้ายไปอยู่เมืองไทย แล้วปล่อยให้สามีไปอยู่ตัวคนเดียว อย่าหาทำเด้อสาว เพราะว่าเคสของเธอไม่ใช่เคสแรกที่สามีไปติดใจสาวๆคนอื่นนอกใจ <coughs> บางคู่ก็เลิกลากันเลยนะคะ แต่คู่ของเธอ เธอยังยอมที่ให้สามี ยอมให้อภัยสามีนะคะ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวๆไทยทุกคนด้วยนะคะ ที่พาสามีเกษียณแล้วย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วปล่อยสามีไปอยู่คนเดียวนะคะ ไว้ใจใครไม่ได้หรอก <laughs> นะคะ ไว้ใจใครไม่ได้ ถามว่าโทษผู้หญิงคนนั้นไหม เธอบอกเธอไม่โทษผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าคือเป็นการดิ้นรนเพื่อจะหาทางรอดเกาะใครก็ได้นะคะ สักคนหนึ่ง แต่อยู่ที่คนของเราที่จะต้องรู้ลิมิตของตัวเองว่าตัวเองมีลูกมีเมียอยู่แล้วนะ อย่าหาทำเรื่องแบบนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอโทษแต่สามีเธอเอง เธอไม่โทษผู้หญิงเหล่านั้น เพราะว่ามันเป็นการที่ผู้หญิงเหล่านั้นจะต้องดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะ เพื่อที่จะเกาะใครสักคนหนึ่งเนาะ เธอบอกแบบนี้ แต่ทัวร์อย่าลงป้าแก้วนะ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของพี่ท่านนั้นนะคะ คือป้าแก้วแค่เป็นสื่อกลางนำมาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นนะคะ เป็นประสบการณ์ชีวิตด้านหนึ่งของเมียฝรั่งเนาะ ยังไงก็ไปแล้ว คือวันเนี้ย เช้าวันเนี้ย เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่มองไม่เห็นนะคะ ป้าแก้วจะต้องไปทำงาน แต่วันนี้เป็นเช้าวันแรกที่ข้างนอกสว่างเห็นไหมคะ เพราะว่าหมุนนาฬิกากลับ 1 ชั่วโมงนะคะ ปกติไปเนี่ยจะมืด จะมืดนะคะ ทีนี้ไปวันนี้ก็สว่างเนาะ ไปแล้วค่ะ